ลำดับที่หนึ่งร้อยสี่ ขายทอดตลาด ลำดับที่หนึ่งร้อยแปด ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจากโฉนดโดยการจำนองติดไป ผู้ซื้อได้ต้องรับภาระหนี้จำนองติดไปด้วย และมีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลแขวงธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบหนึ่งสองแปดสี่ห้าทับสองห้าหกหนึ่ง บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวดวงใจแก้วเมืองเพชรจำเลยผู้แทนการขายไหมคะ ไม่มานะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดี เก้าแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสี่บาทแปดสิบสตางค์ ภาระหนี้จำนองณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามบาทยี่สิบแปดสตางค์
ลำดับที่หนึ่งร้อยแปดนะครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่นบาทเพิ่มครั้งละไม่กว่าสองพันบาทวางรับประกันห้าพันบาทครับมีผู้ใดสนใจรับราคาเชิญไปครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดการขายครับ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบ ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยการจำนองติดไป ผู้ซื้อได้ต้องรับภาระหนี้จำนองติดไปด้วย และมีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลแขวงบางบอนคดีหมายเลขแดงที่ผบ อี หนึ่งห้าเจ็ดสามทับสองห้าหกสาม บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางธนาพรแสงแสวงสุขจำเลยผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้รับจำนองผู้แทนมาขายค่ะไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดี หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยบาท ภาระหนี้จำนองณวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านหกแสนบาท
ครับลำดับที่หนึ่งร้อยสิบนะครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองขอไปครับห้าหมื่นบาทครับเพิ่มครั้งละไม่กว่าสองพันบาทวางรับประกันห้าพันบาทครับมีผู้ใดสนใจรับราคาเชิญไปครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดขายครับ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยการจำนองติดไป ผู้ซื้อได้ต้องรับภาระหนี้จำนองติดไปด้วย คดีศาลแขวงธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบสองสี่เก้าเจ็ดทับสองห้าหกหนึ่ง ธนาคาร บี โอ บี จำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวจิตติมาวงแก้วจำเลยหรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดี หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันห้าสิบบาท ภาระที่จำนองณวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวนเงิน สามล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์
ครับลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่นบาทเพิ่มครั้งละไม่กว่าสองพันบาทวางรับประกันห้าพันบาทครับมีผู้ใดสนใจรับราคาเชิญไปครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์หกครับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งแปดสามแปดศูนย์ ตำบลหลักสอง อำเภอบางแค กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด สามสิบจุดแปด ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่ขายด้วยคือ ทาวน์เฮาส์สองชั้นเลขทะเบียนที่ หนึ่งศูนย์เก้าห้าทับหนึ่งหนึ่งสาม จำนวนหนึ่งหลัง
ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์หนึ่งศูนย์หกครับราคาห้าหมื่นบาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับห้าหมื่นบาทหนึ่งห้าหมื่นบาทหนึ่งห้าหมื่นบาทหนึ่ง ห้าหมื่นบาทสองห้าหมื่นบาทสองห้าหมื่นบาทสองตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ซื้อเป็นป้ายหมายเลข หนึ่งเอาไว้ครับศูนย์หนึ่งศูนย์หกครับที่ราคาห้าหมื่นบาทครับ มีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีนะครับห้าหมื่นบาทสามก็ไม่ขายให้คุณป้ายหมายเลขศูนย์หนึ่งศูนย์หกที่ราคาห้าหมื่นบาทครับ
ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดโดยการจำนองติดไป ผู้ซื้อได้ต้องรับภาระหนี้จำนองติดไปด้วย และมีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลแขวงธนบุรีคดีหมายเลขแดงกี้มหนึ่งสามเก้าทับสองห้าหกสาม บริษัทเอ็มไพร์ออยล์จำกัดโจทก์หรือผู้แทนบริษัทขายไหมคะ ไม่มานะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลขศูนย์สี่เก้า นายมนชัยลุงทองของอำไพจำเลยที่สองหรือผู้แทนบริษัทขายนะคะ ถือบัตรสีเหลืองหมายเลขศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริษัทขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดี แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ภาระหนี้จำนองณวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นจำนวนเงิน ห้าล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อย บาท
ครับลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่นบาทเพิ่มครั้งละไม่กว่าสองพันบาท ว่ารับประกันห้าพันบาทครับมีผู้ใดสนใจราคาเชิญไปครับ ไม่มีผู้ใดรับราคาคนขายครับ
ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีศาลจังหวัดนนทบุรีคดีหมายเลขยังที่ผบหนึ่งสี่สามทับสองห้าหกสาม ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนโจทก์และในฐานะผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริษัทขายไหมคะ มานะคะ ถือบัตรสีเหลืองหมายเลขศูนย์ศูนย์สองหก นายเทวันวิริกิจกุลจำเลยหรือผู้แทนบริษัทขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สี่ล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบห้าสิบสตางค์
ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบหกครับราคาเริ่มต้นสี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเพิ่มครั้งละไม่กว่าห้าหมื่นบาทว่ารับประกันสองแสนห้าหมื่นบาทครับมีผู้ใดสนใจราคาเชิญไปครับ ไม่มีผู้ใดราคาคนขายครับ
ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยการจำนองติดไป ผู้ซื้อได้รับภาระหนี้จำนองติดไปด้วย และมีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลแขวงธนบุรีคดีหมายเลขแดงขี้ผบสองหกหนึ่งห้าทับสองห้าหกหนึ่ง ธนาคารออมสินโจทก์หรือผู้แทนบริษัทขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายวิไลศักดิ์เบิกขุนทดจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนบริษัทขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริษัทขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานบังคับคดี สี่แสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท ภาระหนี้จำนองณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นจำนวนเงิน สองแสนเก้าพันยี่สิบสามบาทห้าสิบหก สตางค์
ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองแสนสองหมื่นบาทเพิ่มครั้งละไม่กว่าห้าพันบาทวันละประกัน ห้าพันบาทครับมีผู้ใดสนใจราคาเชิญไปครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดการขายครับ
ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนดโดยการจำนองติดไป ผู้ซื้อได้รับภาระหนี้จำนองติดไปด้วย และมีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลแขวงบางบอน คดีหมายเลขบัญชีผบสามเจ็ดศูนย์สามทับสองห้าหกสอง ธนาคารออมสินโจทก์หรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวนันทิลาเชนชาวนิชจำเลยหรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดี หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ภาระหนี้จำนองณวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท
ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเก้าครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่นบาทเพิ่มค่าเริ่มต้นกับสองพันบาทวางประกันห้าพันบาทครับมีผู้ใดสนใจราคาเชิญไปครับ ไม่มีผู้ใดราคางดการขายครับ
ลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดโดยการจำนองติดไป ผู้ซื้อได้ต้องรับภาระหนี้จำนองติดไปด้วย และมีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลจังหวัดฉะเชิงเทราคดีหมายเลขบัญชีผบหกแปดห้าสามทับสองห้าหกสอง บริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยาจำกัดโจทก์หรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวแววจินดาติ้วทองจำเลยผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดี สามแสนแปดหมื่นห้าพันยี่สิบ บาท ภาระหนี้จำนองณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยสิบสี่ บาทสามสตางค์
ลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นบาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่าห้าพันบาทครับวางหลักประกันห้าพันบาทมีผู้ใดสนใจราคาเชิญไปครับ ไม่มีผู้ใดรับราคางดการขายครับ
ลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างกับสำเนาโฉนดโดยการจำนองติดไป ผู้ซื้อได้รับภาระหนี้จำนองติดไปด้วย คดีศาลแขวงธนบุรีคดีหมายเลขบัญชีผบแปดสี่สามเก้าทับสองห้าหกสอง บริษัทบริหารสินทรัพย์สาทรจำกัดโจทก์หรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวชนทัศน์จิรัตนาทิพย์จำเลยผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารการสงเคราะห์ผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายณัฐพลจิรัตนาทิพย์ผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนมาขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดี หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ภาระหนี้จำนองณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า เป็นจำนวนเงิน สองล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าร้อยห้าบาทสามสิบเก้าสตางค์
ลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองครับหักหนี้จำนองแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าหมื่นบาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่าสองพันบาทวางหลักประกันห้าพันบาทครับมีผู้ใดสนใจราคาเชิญไปครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดราคาครับ
ทรัพย์ที่ทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งห้าห้าเก้าเจ็ดศูนย์ ตำบลแสมดำ อำเภอบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เนื้อที่จำโฉนด ยี่สิบ ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่ขายด้วยคือ ทาวน์เฮาส์สามชั้นเลขทะเบียนที่ สองทับหนึ่งเก้าสี่ จำนวนหนึ่งหลัง
ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ซื้อป้ายหมายเลขศูนย์ขอไปครับศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับที่ราคาห้าหมื่นบาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีนะครับห้าหมื่นบาทหนึ่งห้าหมื่นบาทหนึ่งห้าหมื่นบาทหนึ่ง ห้าหมื่นบาทสองห้าหมื่นบาทสองห้าหมื่นบาทสองตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ทุนป้ายหมายเลขศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดที่ราคาห้าหมื่นบาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีนะครับห้าหมื่นบาทสามก็ไม่ขายให้ผู้ทุนป้ายหมายเลขศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดที่ราคาห้าหมื่นบาทครับ
ลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ขายทอดตลาดที่ดินตามสอบโฉนดโดยไม่มีภาระจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลแพ่งธนบุรีคดีหมายเลขแดงที่ผบหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดทับสองห้าห้าหก ธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์หรือผู้แทนจำเลยขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวสาวิตรีบุญใจจำเลยที่สองหรือผู้แทนจำเลยขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวอุไรบุญชัยผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนจำเลยขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดีสามแสนห้าหมื่นบาท
ครับลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับจะเป็นลำดับสุดท้ายของล็อตที่สิบเอ็ดนะครับศูนย์สามศูนย์เก้ารับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่หกสามแปดหนึ่ง ตำบลบางบอน อำเภอบางบอน กรุงเทพมหานคร เนื้อที่โฉนดห้าสิบตารางวา สภาพที่ดินเป็นที่ดินว่างเปล่า
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์สามศูนย์เก้าที่ราคาสามแสนห้าหมื่นบาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีนะครับศูนย์สามศูนย์สี่ครับ ศูนย์สามศูนย์เก้าครับ ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ ศูนย์สามศูนย์เก้าครับ ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ ศูนย์สามศูนย์เก้าครับ ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ ศูนย์สามศูนย์เก้าครับ ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ เสนออีกไหมครับ สี่แสนสี่หมื่นบาทหนึ่งสี่แสนสี่หมื่นบาทหนึ่งสี่แสนสี่หมื่นบาทหนึ่ง สี่แสนสี่หมื่นบาทสองสี่แสนสี่หมื่นบาทสองสี่แสนสี่หมื่นบาทสองตอนศูนย์สามศูนย์เก้าครับ เสนอเพิ่มไหมครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือเป็นป้ายหมายศูนย์สามศูนย์สี่ครับ สี่แสนหกหมื่นบาทหนึ่งสี่แสนหกหมื่นบาทหนึ่งสี่แสนหกหมื่นบาทหนึ่งสี่แสนหกหมื่นบาทสองสี่แสนหกหมื่นบาทสองสี่แสนหกหมื่นบาทสองศูนย์สามศูนย์แปดครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสี่แสนศูนย์สามศูนย์สี่ครับ สี่แสนแปดหมื่นบาทหนึ่งสี่แสนศูนย์สามศูนย์แปดครับ สี่ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ ศูนย์สามศูนย์แปดครับ ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ ศูนย์สามศูนย์แปดครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่บนป้ายหมายเลขศูนย์สามศูนย์แปดครับ ห้าแสนสามหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนสามหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนสามหมื่นบาทหนึ่ง ห้าศูนย์สามศูนย์สี่ครับ ห้าแสนศูนย์สามศูนย์แปดครับ ห้าแสนห้าหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนห้าหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนห้าหมื่นบาทหนึ่ง ห้าแสนห้าหมื่นบาทสองห้าแสนห้าหมื่นบาทสอง ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ ห้าแสนหกหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนหกหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนหกหมื่นบาทหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์แปดครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่ง ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทสองห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทสองศูนย์สามศูนย์สี่ครับ ห้าแสนแปดหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนแปดศูนย์สามศูนย์แปดครับ เสนอยกป้ายได้เลยนะครับไม่ต้องรอเจ้าพนักงานนับนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งห้าแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่ง ห้าแสนเก้าหมื่นบาทสองห้าแสนเก้าหมื่นบาทสองห้าแสนเก้าหมื่นบาทสองตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์สามศูนย์แปดที่ราคาห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับมีท่านใดเสนอเพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นบาทสามคนไม่ขายให้ผู้ถือป้ายหมายเลขศูนย์สามศูนย์แปดที่ราคาห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ